มาเลยมาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนวันนี้มีอะไรเมนูเด็ดๆเมนูเด็ดๆกับ วันนี้เมนู Vivi จะทำอะไรนะคะ ประโยชน์โปรตีนสูงสุด นี่ถั่วนี่ถั่วจากธรรมชาติหมายถึงว่า บี โอ บี โอ บี โอ อันนี้ มีถั่วห้าร้อยกรัม บี โอ ป้าย บี โอ ถั่วธรรมชาติ จากถั่วแต่ว่า Vivi จะมาทำเมนู เมนูนี้อาจจะทานได้สองวัน เมนูฝรั่งฝรั่งฝรั่ง international มันฝรั่ง ฝรั่งกินฝรั่ง <laughs> นะคะ จุ้มฟรีอันนี้เป็น เป็นดูสิก้อนเนื้อจาก โปรดุกชุมฟลีหมายถึงว่า ก้อนใหญ่มาก เขาจะแพ็คมาอย่างนี้วิธีทำก็คือ นะคะ แล้วก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงตอนแรกอะอย่างเงี้ย หมู หมูแฮมก้อนใหญ่ นะคะ ดูสิ ก้อนใหญ่มาไปกี่กิโลนี่กี่กรัมกี่กิโลเดี๋ยวอ่านดูก่อนแป๊บหนึ่ง กิโลโอ้ย ป้าดพันเจ็ด กรัมทานได้หลายวันนะนี่ ป้าดแพงมากแต่ว่าทานอร่อยอย่างดี เอาลงในหม้ออย่างนี้นะคะ ไม่แกะออกจากถุงนะคะ อันนี้สไตล์ สไตล์ฝรั่งเขาจะไม่แกะ แล้วก็เราจะเปิด เปิดไฟประมาณ อุ่นๆ ตอนแรกเปิดแรงแล้วก็ผ่อนลงมาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองประมาณหนึ่งชั่วโมง นะคะเพื่อน อันนี้เมนู ฝรั่งกินมันฝรั่งวันนี้ก็จะมาทำถั่ว ผักจะทำถั่วกับ มันฝรั่งนะคะ เมนูนี้ผ่านไป อันนี้เมนูส่วนตัว Vivi ล่ะ Vivi ไม่ชอบ บางทีก็ทานนิดหน่อย แต่เนื้อนี้เขาไม่มีมันเป็น เป็นอ่าเป็นเนื้อหมูแฮม เป็นเนื้อแฮมเนาะถ้าบ้านเราเนาะถ้าหั่นเป็นชิ้น นะคะ หนึ่งเมนูผ่านไป เมนูส่วนตัวมาเลย รักปลาทานปลาปลาอะไรก็ช่าง ปลากระป๋องปลายำปลากระป๋องแกงปลากระป๋อง ปลาสดสด Vivi ชอบปลาวันนี้ชอบยำเพราะว่ามันได้ได้ทาน มาดู นี่ซื้อมาเป็นไว้กระตักกระตักกระตัก อันนี้ไม่มีน้ำมันนะคะสองร้อยกรัมพอ ชอบปลารักปลา นะคะวิจะมายำ การที่ว่ายำเราได้ ทานเนาะใส่ผักเห็นไหมหนึ่งกระป๋องเทลงไปแล้ว เติมด้วยอะไร Vivi สั่นเอา เติมด้วยนี่ไง มะเขือเทศ แล้วก็น้ำจิ้มที่ Vivi ถั่วอาจจะโรยถั่วก็ได้ยำปลากระป๋อง ไม่มีน้ำมันนะคะอันนี้ Vivi ปั่น ที่เมื่อวานปั่น ปั่นเมนูเผ็ดเปรี้ยวหวานนี้เราก็ได้ทำ เราจะได้ ทำกับ จิ้มกับ กุ้งจิ้มกับไก่จิ้มน้ำจิ้มวิปั่นเพราะว่าเป็นพริกจากสวน Vivi เอง จวดจวดนะคะ เอา ฟังเพลงไปด้วยนะคะเมนูนี้ ไอ้หน่อยหน่อยยำยำยำกระถินขึ้นนี่ราดลงไปเลยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวาน ปั่นแล้วก็ราดลงไปในปลาทูปลาทูหนึ่งกระป๋องทูน่ะ หนึ่งกระป๋องหนึ่งกระป๋องแค่นี้วันนี้ ไม่มีน้ำมันอันนี้เป็นไลฟ์ เป็นเป็น ไม่มีน้ำมันนะคะ อาจจะโรยด้วยถั่ว น้ำจิ้มเราก็โรยไปเลยโรยไปเลยยำ ฟังเพลงนี้เพลงนี้คงไม่มีลิขสิทธิ์หรอกมั้ง กระถินคืนถิ่นกระถินกระถิน กลับบ้านแล้วก็จะไปจวดจวดอยู่บ้านนั่นแหละบัดนี้ เก้ามกราบิน ตรงนะคะยำ <laughs> ทั้งจะทำกับข้าวทั้งคิดถึงบ้านนะสันนี่ เดี๋ยวนี้ใส่ ใส่ผักขึ้นช่ายยำยำเขาใส่ผักขึ้นช่ายใส่แตงอาจจะใส่มะ มะนาวหั่นลงไปแล้วค่ะ น่าทานไหม โรยไหม โรยด้วยถั่วไหมยำ ถั่วมีประโยชน์นะคะบำรุงเส้นผมโรยไปเลยถั่วลิสง ยำปลากระป๋องปุ๊บไม่ใช่ปลากระป๋องอันนี้ยำทูน่ายำทูน่านะคะ ยำทูน่าใส่ตะไคร้ยิ่งอร่อยนะคะ เอาไปทำดู นะคะจี๊ดจ๊าดซีซาร์กับ Vivi นะคะเมนูอันนี้ส่วนตัวนะคะเพราะว่าทานเผ็ด อันนี้เมนูสไตล์ฝรั่ง ฝรั่งก็กินมันฝรั่งอะไรฝรั่งกินฝรั่ง โปรฟีโค Vivi นะคะ นะเอาใส่หม้อแล้วเตรียมแล้วอันนี้เป็นมื้อเย็นเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน นะคะเพื่อน ไปไปจวดจวดกับ Vivi เลยเอาไปทำดูมันแซ่บมาก ซื้อมาเยอะซื้อมาไว้เลยนะคะแค่นี้ นี่ ไม่มีน้ำมัน ธรรมชาติสองร้อยกรัม สุดยอด สองร้อยกรัมก็ได้นี่ จวดๆไปเลยไปห่อใส่ผัก ทานกับผัก บางคนอาจจะข้าวนิดนึง หรือจะทานเป็นกับแกล้มเล่นๆก็ได้นะคะ ยำ ทูน่าสลัด เราจะทานกับข้าวหรือจะทานเล่นๆกับผัก ห่อผักห่อผัก ก็ได้นะคะ เอาไปทำดูนะ เมนู ง่ายๆแต่ว่าสุดยอด รสชาติสุดยอดเติมลงไปเลยในพริกปั่นปั่นปั่นกระเทียม เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเผ็ด
Von
น้ำลาย วิชเป็นคนชอบทานยำได้มันเพราะว่ามันได้ทานผักไงคะ
Bis zu fünfundneunzig
ไปเลยนะคะเพื่อนๆ
Steampod vier Unlimited like you.
เพลงมีโฆษณานี่ ไปเลยนะคะ ไปทาน ยำยำทูน่าสลัดกับบีวี ยำยำไปเลย เที่ยงทานยำยำชอบยำยำ เพราะว่ามันได้ทานผักซีดซาดซีดซาดจิตจัดจวดจวดไปเลย ฟังเพลงไปด้วยว่าสัน ไปละค่ะ มา มา ปั่นปั่นแล้วนี่ น้ำจิ้มเยอะแยะ เพราะว่าพริก สดๆจากสวน ยำทูน ซื้อมาไว้เยอะๆเลยนะคะ หนึ่งกระป๋อง อิ่ม อิ่มอร่อยด้วย ยำยำทูน ยำทูน่านะคะ เมนูนี้ไปเลย อุ้ยหอม หอมพริกกระเทียมแล้วมัน น้ำลายเสาะเสาะ มาเลยนะเพื่อนๆนะคะ love love ทุกคนมาทานกับ Vivi ไหมทำง่ายเห็นไหม โรยถั่วมัน ยำยำ